ขึ้นเร็ว
ร้อย
อ่ะไม่เป็นไรมาร่วมสนุกกันเร็ว โอ้โหคนนี้จะทำลายอีกไหมเนี่ย จะทำลายอีกไหมเนี่ย
ควานมาควานมา
โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วนี่โอ้ยโอ้ยช้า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  โอ้โห อันนี้ไม่ต่ำกว่าสองโลแล้วครับ
สองโลกว่า
สองโลกว่า สองโลกว่ากันไปเลย เนี่ย คิวแถวยังยาวอยู่เลยนะครับ นู่นยังอยู่นู่นกันเลย ยังยาวกันอยู่เลยครับ
เอาถุงเอาถุงเวลาเนี้ยถุงไว้ข้างในเนี่ยเอาถุงไว้ข้างในเนี้ยมันจะได้ไม่หล่นข้างนอก
เออ
อ่ามากันเลยครับโอ้ยังเต็มกันอยู่เลยครับ
วางบนนั้นมันลอยอยู่แล้ว
เรื่องไม่ให้เขาอยู่ข้างใน
อ่ามามามา รวมสนุกกันต่อใจเย็นๆช้าๆ โอ้โหยังเยอะอยู่ยังเยอะโอ้โห โอ้โห ต้องช้าๆอ่าขอบคุณครับ ดูนะครับใครจะทำลายสถิติสามกิโลได้ ไหมวันนี้สูงสุดเลยนะครับตั้งแต่ตักกุ้งมา สามกิโลทำลายไปแล้วครับ โอ้โหดูดูไม่น้อยไม่น้อย
สองโล
โอ้โห โอ้โห ไม่น้อยครับขอบคุณครับ
โลเจ็ดโลเจ็ด
มามาตักกันต่อครับ อ่า เปลี่ยนฝั่งได้นะโอ้โห โอ้โหยังเยอะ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  โอ้ไม่ต่ำกว่าโลครึ่งกันทั้งนั้นครับไม่มีต่ำกว่าโลครึ่ง เฮียบีจัดให้ครับไม่มีต่ำกว่าโลครึ่ง นี่นะครับดูนะครับพี่ต้องแช่นานๆต้องแช่มือนานๆน่ะนิ่งๆอย่างนั้นน่ะ
มันเย็น
<laughs> เราร่วมสนุกกันมามาตักเร็ว
เจอไหมเจอไหมเจอกุ้งหรือเจอน้ำแข็ง
ช้าๆนิ่งๆนิ่งๆวางน้ำแข็งนิ่งๆได้ได้ยกเลยยก ยก
เจอกุ้งไหม
ยกโอ้โห โอ้โห ไม่ต่ำกว่าสองโลครับ
เจ็ดครับ มาหกแปด
อ่าหกสิบแปดแล้วโอ้แป๊บเดียวใกล้จะร้อยแล้ว
มามามา
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แปดสิบค่อยลงกุ้งไหม
ใจเย็นๆเหมือนน้ำโลกไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดร้อยหนึ่งก็
โอ
ไอ้นี่เลย
้เยอะเยอะเยอะเนี่ยเยอะโอ้
โอ้ยเยอะเยอะโอ้ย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 โอ้โห
โอ้ ไป
โอ้ยสามโล
ช่าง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 
สามโล
ช่างหน่อยช่างหน่อย
โอ้ยสามโลสอง
สาม สามโลกว่า
โอ้โห
เฮ้ยทำลายแล้ว
สามกิโลสอง
คนนี้ทำลายเลย
ทำลายไปแล้วครับ
ทำลายแล้ว
โอ้ยพี่ผู้ชายไปไหนอะแพ้ไปแล้วพี่ผู้ชาย
สามโลสอง
สามกิโลสองไปเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียวคุ้มเลย
โอ้โหคุ้มนี่ยังไงก็คุ้ม
คุ้มคุ้มร้อยเดียวคุ้มเลย้
โอ ยสามกิโลสอง
สามกิโลสอง สุด
โอ้โห
ๆอยู่ที่เทคนิคนะอยู่ที่เทคนิคการตัก
โอ้โห อยู่ที่เทคนิคครับอยู่ที่
เอ
ต่อต่อคิว
เทคนิค
อ
มาได้แล้ว
ช้าๆได้พาเล่มงามนี่
โอ้โห โอ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้วสองโลสองโล
ยไม่น้อยโอ้ยโอ้โห
สองโลเออ
สองโลกว่าสองโล
สองโลแน่
สองโล ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าสองโล
เอาไปขายต่อได้เลยนะครับแถวหลังๆนู่นน่ะ <laughs> เอาไปขายต่อเลย
<laughs> โอ้ไม่ต่ำกว่าสองโล
เออเอาประมูลบัตรคิว
โอ้ดูดูดูอ่ะพี่เอาน้ำแข็งกลับไปด้วยเหรอนี่โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่จับถุง้ไม่จับถุงไม่จับ
โอ้โห เยอะเยอะ โอ อ่า
โอ้ยพี่ขอชั่งหน่อย
โอ้ขอขอช่างหน่อยขอช่างหน่อย
ขอชั่งหน่อย
อันนี้ก็สามโลนะแต่แต่
อันนี้น่าสองโลครึ่ง
สองแปด
โอ้สองโลหนึ่ง
สองโลอ๋อสอง
ไม่มีต่ำกว่าโลครึ่งครับ
สองโลกว่า
ไม่มีต่ำกว่าโลครึ่งพ่อค้าจะเป็นลมแล้วเนี่ยขอน้ำกินหน่อยไหนโอ้โห โอ้โหพี่มาไวไปไวนะเนี่ยโอ้โห แจ๋วแจ๋ว
เจ็ดสิบสองครับ อ้าวอ้าวเทพประธานเทพประธานเหนื่อยแล้วเทพประธานจะเป็นลมแล้วเทพประธาน
เป็นลมแล้วพี่ โอ้โหดูนะครับดูนะครับเทคนิค
อ่าจ้วงจ้วงจ้วง
เทคนิคเทคนิค
จ้วง
โอ้โห
จ้วงจ้วงจ้วงใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นช้าช้า
ใจเย็น
ช้าช้า
ใช้มือเดียวนะห้ามใช้สองมือใช้มือเดียว
ช้าช้า ช้าช้า
ช้าช้า
ช้าช้า
เออ สี่กิโล
โอ้ช้าช้า
เอ้ยห้ามห้ามใช้มือนะอ่า
โอ้โห
โอ้
สองโลสองโล
สองโลกว่าสองโลกว่า
โอ้โลเจ็ดครับโลเจ็ด
อ๋อ คุ้มคุ้มคุ้ม
โลเจ็ดแล้วครับพี่ ไม่มีต่ำกว่าคนละโลครึ่งแน่นอน เฮียบีจัดกิจกรรมให้พ่อแม่พี่น้องกันเลยครับ โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ อ้าว
โอ้โห
โลสาม
เลยสองโลสองโล
เอาสองโลเหรอ
โอ้โหสองโลเป๊ะเลย
โอ้ยสองโล สองกิโลกรัม
สองกิโลเป๊ะเลย
อ่า
พี่ตักอีกรอบไหมเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
มาแทนมาแทนแทนแทนแฟนเขา
ใช่ปะ เอาเหรอพี่ต้องให้แฟนดีกว่าไม่ได้พี่ทำลายสถิติไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ของใครของมันครับเออ
อ่า
ผิดกติกาผิดกติกา
ให้ หรอต้องต้องให้ตักเอง
อ่า
ต้องให้ตักเอง
ใช่ตัวแทนไม่ได้ อ้าวจับเลย
อ่ามามา เอาเลยเอาเลย
อ่า
เออโหเมื่อกี้แฟนได้ไปทั้งสามโลแล้วไม่จับถุงไม่จับถุง
อ่า ไม่จับถุง
อ่าโอเค
สองคนได้ห้าโลได้นั่นน่ะ
สองคนน่าจะได้ห้าโลแล้วครับ
เออ
ห้าโลก็น่าจะพันห้าแล้วครับ
เออคุ้มเลย
พ่อค้าขาดทุนตายเลยครับ
<laughs> ขาดทุนไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับพ่อค้านี่ไม่ได้เลยครับเสียหน้าไม่ได้เลยครับ
อ่า
โอ้โห ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าอ่า
สองขีด <laughs>
ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ เอาแล้วครับ
เด็กหายเหรอ
มีเด็กหายชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องยาย่าอยู่ที่โกดังเฮียบีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตักกุ้ง
โอเคเจอพ่อแล้วครับมาเลยโอ้โหลูกน่ารักด้วยอ่ะ
ประกาศแป๊บเดียว
ขอบคุณครับ
เยอะเยอะนี่นี่เอาเอา
โอ้โหแล้วแต่ดวงนะแล้วแต่ดวงนะไม่ขาดทุนเหมือนกันอ่ะขึ้นเลยโลกว่าเหมือนกัน
โลกว่า อ๋อเรียบร้อยอ่ะตัวนั้นให้ไปตัวนั้นให้ไปเอาหล่นไปแล้ว
อ่ามามามา
ล่วงไปนะรู้แล้วไม่ต้องแล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูบุตรหลานกันดีๆนะครับระวังพลัดหลงกัน
เออไปพัก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหต้องใจเย็นๆโอ้ยังไงก็โลกว่าครับยังไงก็โลกว่า
อ่าเสียดายจังเลย ไว้ร่วมสนุกใหม่นะครับไว้ร่วมสนุกใหม่
ใกล้ถึงร้อยคนยังเจ็ดสิบกว่าแล้วตอนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วครับ
ได้แล้ว เจ็ดสิบกว่าแล้ว อ่าเหลืออีกแค่ยี่สิบกว่าเอง อ่า
มามา
เดี๋ยวกุ้งที่เหลือเป็นของยูทูบเบอร์นะครับนะเออเอาไปเอาไปย่างกินกัน
อ่า อ่ามามาเร็วเร็วจัดไป
โลกว่าโลกว่า
ขอบคุณครับ
โลครึ่งโลครึ่ง
ยังไงโลครึ่งอยู่แล้วครับตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวเราครบหนึ่งร้อยคนเราจะปิดการตักแล้วนะครับ
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
พรุ่งนี้เราจะตักกันอีกหนึ่งรอบครับ
อ่า
ครบหนึ่งร้อยคนเราจะปิดการตักแล้วครับ
เราจะไม่โชว์งูแล้วนะ
โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหเยอะเยอะอยู่เยอะเยอะเยอะโอ้โหโอ้โหกิโลกิโล
โอ้เยอะเยอะโอ้ สองโลกว่า
โอ้ยสองกิโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
อุ้ยสองโลครึ่งโอ้ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง มาครับมา ใกล้ครบยังเอ่ย
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้โห โอ้โหกุ้งยังเหลือเยอะอยู่นะครับไม่ได้ไม่มีนะครับมีเยอะ เราใส่ไปเกือบสองร้อยกิโลเลยวันนี้
คุ้มเลยคุ้มเลยเนี่ย
ยังคุ้มอยู่ครับ พอขาใส่ไปสองร้อยกิโลเลยครับ
น้ำแข็งใช่ไหมครับ
โอ้โห
กุ้งดิ
โอ้โหกุ้งยังอยู่เยอะเลยพี่โอ้โหพี่ต้องยิงนิ่งๆนิ่งๆโอเค
อ๋อ